สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส เชนไรกำจัดปลวกยุงมดแมลงสาบ ไทยประกันชีวิต
ก็คือทำเป็นป่าเลยสิ
ป่าเลยครับหลายคนว่าผมบ้าหมดอะ แต่หลังจากผ่านไปแล้วเวลานี้เขาก็มาดูเขาก็ชื่นชม ในนั้นก็เรื่องของทำดินปลูกต้นไม้
เออ
กิ่งไม้เราไม่ตัดต้นมามาเผาถ่านเราตัดเฉพาะกิ่ง
ฮะ
ตัดกิ่งเผามาทั้งปีหนึ่งใช้กิ่งไม้หมดไปประมาณ สามสี่ ไร่เอง
เฮ้ย
แล้วมาเหลือตั้งห้าสิบไร่แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดอีกกี่สิบปี
เออ
พอไปถึงตัวนู้นหมดไอ้ตัวนี้กิ่งก็แตกใหม่เยอะอีกแล้ว
ครับเออ
ไม่จำเป็นจะต้องตัดต้นไม้เลยให้ลมตลอด
เออ ฮะแผนระยะปลายมีไหมอาจารย์
ระยะปลายก็คืออีกสักประมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาระยะปลายไม่เอา
อ่า
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมอยากรู้ก่อนอ่าอุบไว้ก่อน
<laughs> อ่า
ผมถามจากประสบการณ์ที่อาจารย์ทำแล้วเกษตรเท่ากับจนไม่จริง
ไม่จริงผมเชื่อมั่นว่าในหลวงพิจารณามาอย่างรอบคอบแล้ว
ครับ
ไม่มีใครอยากให้ประชากรของพระองค์เป็นคนจน
เออ
พระองค์ได้คิดอะไรต่างๆมาแล้วทำดีอยู่แล้วแต่ที่ผ่านมาเกษตรกรจนเนี่ยเพราะว่าเขาไม่มีการวางแผน
เออ สอน
แล้วก็ความรู้นั้นอาจจะเข้าไม่ถึง
เออ
ถึงอยากวิงวอนเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเกษตร นำพระราชดำรัสนำพระราชดำริของในหลวงเนี่ย มาแล้วก็พยายามกระจายให้ถึง เกษตรกรให้มากที่สุด
ครับ
เพื่อทำให้เกษตรกรดีขึ้น
ครับ
เพราะว่าไม่งั้นแล้วมันก็จะมีแต่ที่บางทีมันสู้สื่อไม่ได้นะในสื่อก็จะมีเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเรื่องตัวนู้นตัวนี้เข้ามาทำเหมือนเหมือนเหมือนมามอมเมา
อืม
เกษตรกรให้เชื่อตามนั้นแล้วก็ใช้ เป็นการลงทุนที่ค่อนข้างแพง
ครับ
ในวงการเกษตร
อย่างที่แปลงที่ดินของอาจารย์เนี่ย
ครับ
ไม่ไม่ไม่ให้คนมาเรียนรู้แบบวันเดียวกลับอะไรไม่เอาใช่ไหม
หลายคนบอกอยากให้แปลงโฮมเป็นศูนย์การเรียนรู้
ครับ
คนจะได้มาเรียนรู้กัน
ครับ
ผมเห็นเพื่อนหลายคนที่ทำแบบผม
แล้วเป็นไงครับ
เปิดศูนย์การเรียนรู้
ครับ
เขาเลยไม่ไม่ได้ทำวิถีที่เขาเคยทำเขาเพียงแต่แต่ละวันเตรียมคนจะมาดูจะมาเห็นต้องมา
อ๋อ
ก็เตรียมแต่เรื่องนั้นเออมัวแต่เตรียมต้อนรับเตรียมอาหาร
อ๋อมัวเตรียมต้อนรับอุปกรณ์ต้องมี
ของผมเลยเปลี่ยนเป็นศูนย์ปฏิบัติ ศูนย์ปฏิบัติงาน
เป็นไงครับ
ศูนย์ปฏิบัติงานทางการเกษตรคือทุกคนที่เข้าจะเข้ามาเรียนรู้เนี่ยผมจะให้เรียนทฤษฎีอย่างเดียว คือมากินอยู่หลับนอนที่นั่นเรามีที่พักให้มีข้าวให้เรามีโรงสี
เออ
ข้าวเปลือกมี
เออ
เขาก็ไปสีเอง
เออ
ฝึกการสีด้วยแล้วก็อาหารทำเองคือผมให้เขาวันละสองร้อยบาทคิดเป็นรายวันนะ
ฮะ
แล้วก็เวลาที่เขามาฝึกทำทีละอย่างเช่นมาเผาถ่านกันน้ำส้มควันไม้ก็ทำจริงจัง ทำกันเป็นเดือนจนกระทั่งรู้ดี จะเสร็จจากนี้จากฐานทำเตาเผาถ่านก็ย้ายมาฐานทำปุ๋ย ทำปุ๋ยทำยังไง เขาก็ทำอีกเป็นเดือนๆจนรู้ว่าทำยังไงโดยไม่ต้องคิดอีกแล้วว่าจะต้องใส่นั่นเท่านี้ใส่นี้เท่านี้มันเป็นออโต้ของมันเอง จากนั้นก็ย้ายไปอีกฐานหนึ่งในเดือนต่อมาเรื่องเพาะขยายพันธุ์ไม้การเพาะเมล็ดพันธุ์การทาบกิ่งการติดตาการเสียบกิ่งเสียบยอด คือทุกคนฝึกทำยังไงจนครบวงจรทั้งหมดก็ใช้เวลาอย่างน้อยคือสี่เดือน เอ่อเต็มที่คือปีหนึ่ง สิ่งที่เขาจะได้คือผลผลิตของเขาทั้งหมดจะถูกบันทึกไว้ ว่าทำได้เท่าไหร่
อ่า
ราคาขายมันเท่าไหร่
ครับ
แล้วเราแบ่งครึ่งกัน
โอ้
ไม่เกี่ยวกับสองร้อยที่ให้เขาไปรายวันนะเขายังคงได้รับได้รับเลยต่างหาก
ต่างหาก อันนี้ไม่ใช่มาเรียนแล้วได้มาเป็นเหมือนหุ้นส่วนเลยนะ
มาเป็นหุ้นส่วนเลยครับผมเรียกว่าหุ้นส่วน
เออ เออทุกวันนี้สบายไหมอาจารย์ในแง่รายได้
ในแง่รายได้พอพออยู่ได้
ครับ
ไม่ถึงกับรวยแต่
เพราะเราไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้งแต่เราไม่ลำบากใดๆเลย
เออใช่ เออไม่ลำบาก
เฉลยแผนบั้นปลายของอาจารย์นะ
แผนบั้นปลายคือผมปลูกเป็นป่าไม้ไปเลย แต่ผมจะสลับระหว่างไม้โตเร็วโตปานกลางโตช้า
ครับ
ไม้ที่โตเร็วเนี่ยที่อายุสิบปีสิบห้าปี ใช้การได้ผมจะตัดสางออกเพื่อจะแปรรูปไม้
อืมแปรรูปได้
ใช้ประโยชน์จากไม้เพราะในหลวงสอนว่าไม้ป่าหนึ่งในนั้นก็คือป่าพออยู่
ครับ ครับ
ป่าเพื่อปลูกแล้วตัดแปรรูปสร้างบ้านที่อยู่อาศัยได้แล้วก็ไม้ผลมะม่วงอะไรต่างๆมันให้ผล
ครับ อืม
ถ้าอายุมากขึ้นเราก็สามารถตัดได้แปรรูปได้
ครับ ครับ
ไม้เป็นสินค้าชิ้นหนึ่งที่ไม่เคยลงราคา
อ่าไม่เคยราคาตก
ไม่เคยราคาตกมีแต่สูงขึ้นเรื่อยๆ
ทองยังตกนะอาจารย์
ใช่ทองยังตก
อ่า
แล้วทองเป็นทรัพย์ในดินน่ะ
เออ
ขุดมาใช้มันหมดนะ
หมดครับ
แต่ต้นไม้เนี่ยตัดปลูกใหม่ขึ้นมาอีก
เออของมันเกิดได้ด้วย
เราสร้างได้เอง
แล้วถาวรคือ
ถาวรคือไม้ที่เหลือคือไม้ที่เราเห็นว่าหนึ่งเป็นไม้โตช้า
อืม
สองเป็นไม้มีคุณค่าราคาแพง
ครับ
สามไม้ที่ต้องใช้อายุยืนยาวสี่สิบห้าสิบปีร้อยปีถึงจะใช้ประการได้
อ่าอ่า อ่าพวกไม้ใหญ่ๆแพงๆเงี้ยนะ
อ่าแบบนั้นผมจะเก็บไว้แล้วก็ปลูกพริกไทยไว้ทุกต้น
มัน
เพราะพริกไทยเนี่ยเป็นเป็นไม้เลื้อยเกาะเกี่ยวไปมันต้องพิงพึ่งพิงต้นไม้อื่น
ราคาดีเหรออาจารย์
ตอนนี้ก็น่าจะราคาประมาณโลละกิโลละสี่ร้อยบาทพริกไทยสดนะ
โอ้ก็ก็แพงมันแพงเหมือนกันนะ
แพงแพงกว่าองุ่น
แพงกว่าเหมือน อ่า
เพราะเพราะพริกไทยลักษณะของมันคือมันชอบร่มลำไร
อ่า
ชอบความชื้นสัมผัสในอากาศ
อ่า
ชอบอินทรีย์วัตถุจากที่ใบไม้ร่วงมา
คืออยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่อะไรจะดีมากอ่า
ใช่ดีมากเลยแล้วเป็นธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้น
ครับ
แล้วก็เป็นสินค้าที่ เก็บทันก็ได้เงิน
เก็บไม่ทัน
เก็บเก็บไม่ทันมาร่วงลงมา
อ่า
กลายเป็นพริกไทยดำแพงขึ้นไปอีก
แพงกว่าพริกไทยสดอีก
ฮะใช่
อ๋อ
ผมดูไม่น่าจะมีสินค้าอะไรที่เก็บทันได้เงินเก็บไม่ทันเพิ่มเพิ่มขึ้นราคาแพงกว่าเดิม
แพงกว่าเดิม เออ
แล้ว ในโลกนี้เขาปลูกกันได้แค่หกประเทศเอง เส้นศูนย์สูตรเนี้ย
คือไทยเราอยู่ในนั้นล่ะ
ไทยดีที่สุด
อืม
เวียดนามก็ปลูกได้แต่พายุเข้าทีไรเสียหายทุกที
อืม
ฟิลิปปินส์เสียหายตลอด
อืมเขาโดนพายุ
อินโดแม้กระทั่งเมืองเครื่องเทศเลยแหละ เมืองต้นตำรับพริกไทยเนี่ย
อ่า
ก็จะปลูกได้ส่วนที่พายุไม่เข้า
อ่า
เพราะฉะนั้นไทยไม่มีอะไรมารบกวนเลยโอเคน่าจะดีที่สุด
อาจารย์ถ้าฟังรายการแล้วทุกคนเห่อปลูกกันหมดแล้วจะมีปัญหาเหมือนพวกสินค้าเกษตรอื่นไหม
ไม่มีเพราะว่าถ้าคนไทยทั้งทั้งประเทศปลูกพริกไทยหมดเลย
อ่ะสมมุติ
อ่าสมมุติเราเราเรามาดูอินเดียพันกว่าล้านคน
ผมสมมุติ อ่า
จีนพันกว่าล้านคน
กินพริกไทยไหมกินแน่
นี่ ใช้พริกไทยตลอด
ใช้แน่แน่
และตลาดใหญ่สุดคือยุโรปอเมริกา
ใช้แน่แน่
กี่กี่พันล้านคนหกประเทศปลูกให้เต็มทั้งหมดก็ไม่พอบริโภค
เอางี้สมมุติผมมีสวนยางอยู่เต็มเลยปลูกใต้ต้นยางได้ไหม
ได้พริกไทยต่อต้นไม้หนึ่งต้นที่เราปลูกสองต้นหรือสามต้นในในพริกไทยเนี่ยนะ
ครับ
ผลผลิตโดยเฉลี่ยคือกิโลหนึ่งต่อเดือนผมกล่าวว่าผมคงมีต้นไม้เหลือสักประมาณหมื่นต้น
หมื่นต้น
หมื่นต้นแล้วผมปลูก
ก็หมื่นกลุ่มหมื่นหมื่นช่อพูดง่าย
เอ่อหมื่นหมื่นกอ
หมื่นกออ่ะ
หมื่นกอกอละกิโลต่อเดือน
กอละสี่ร้อยต่อเดือน
กอละกอละกิโลมีหมื่นต้นคือมีหมื่นกิโลต่อเดือน
หมื่นกิโลคูณด้วยสี่ร้อย
ก็ก็แค่สี่ล้าน
แค่นั้นเอง
สี่ล้านต่อเดือนนั่นนั่นคือระยะถาวร
ตายแล้ว
แล้วเป็นเกษตรกรแล้วมีรายได้เดือนละสี่ล้านมันก็น่าจะเป็นเกษตรที่พอเพียงใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ยพอเพียงเลยครับ พอเพียงเลยฮะ
อันนั้นหมายถึงระยะถาวรมัน
นั่นมันระยะถาวรนะ
มันยังไปไม่ถึงแต่ผมวางแผนไว้แล้ว
อ่านี่แหละที่เขาเรียกว่าพอเพียงไม่ได้แปลว่ายากจน
ใช่
อ่าเพียง
พอพอเพียง มั่งคั่ง
อ่า
ยั่งยืนเนี่ยสโลแกนของธนาคารต้นไม้กับของคสช
อ่าอ่า
รัฐบาลยุคยุคนี้
อ่านี่คือสิ่งที่ถ้าไม่มีวิกฤตวันนั้นก็ไม่มีวันนี้ที่จะค้นพบ
ใช่ใช่ ครับผม
สิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆถ้าผมเอาแบบสั้นๆนะฮะ
ครับ ครับ
ให้อาจารย์สรุปให้ท่านผู้ชมว่าชีวิตอาจารย์เรื่องไหนที่ท่านผู้ชมควรจะจดจำแล้วเอาไปเป็นเป็นแบบลองพิจารณาชีวิตเราเองว่าเฮ้ยหรือเราจะยังไงได้บ้าง
เอ่อคือหนึ่ง ทุกคนมีค่าเสมอในตัวเอง
อืม
อย่ามองข้ามสิ่งที่เรามี
ครับ
หากมีชะตากรรมจริงๆ เอ่อ เกิดประสบปัญหาในชีวิตจริง
อืม
ๆมีสติแล้วก็ไม่ท้อ สามคือการทำงานใดๆหากว่าจะเอาเงินเป็นตัวตั้งหรือทุนนิยมเป็นตัวตั้งมักจะล้มเหลวเพราะนั้นเราก็เปลี่ยนใหม่เงินไม่เอาเอาเอาความสุขของครอบครัวเป็นที่ตั้ง เสร็จแล้วก็ ให้เงินมันเป็นขี้ข้า ขี้ข้ารับใช้ความสุขของเรา
อืม
ไม่ใช่ให้เงินเป็นพระเจ้า
อ๋อเขาถึงสอนให้รู้จักให้คนอื่นมันเป็นขี้ข้าไงไม่เป็นเจ้านายไม่ต้องไปหวงมันทำไมเหลือก็ให้คนอื่นได้
ใช่ เออ ใช่ ถูกต้องถูกต้องครับผม
อ๋อ อ่า
เอ่อและที่สำคัญคือ ผมไปมาหลายประเทศ
ครับ
ทุกคนชื่นชม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราตลอด ผมปลื้มใจมากแล้วก็รู้สึกภูมิใจทันทีที่เป็นคนไทย
ครับ
พอผมบอกว่าผมเป็นคนไทยมาจากประเทศไทยเขาบอกอ๋อคิงภูมิพล
ครับ
แล้วก็พูดพรรณนาถึงว่าพระองค์เหมือนกับว่าเราโชคดีนะที่มีในหลวงเอาใจใส่ขนาดนี้สอน
ประเทศคุณโชคดีจังเลยนะ
โอ้คน ก็อยากจะให้พระองค์ท่านทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ครับ
แล้วก็อยากให้พระสงฆ์นิกรที่ที่ที่ปากบอกรักพระองค์ท่านเหลือเกินนั้น ให้ฟังพระองค์ท่านแล้วก็เอามาปฏิบัติแม้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอาชีพเกษตร เป็นอาชีพอะไรก็ตามนี่แหละครับที่เป็นเป็นทั้งแรงบันดาลใจและอยากจะฝาก
พระเจ้าอยู่หัวได้สอนหลักการความเป็นจริงที่ยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ
ครับ
ไม่ว่าเราจะอยู่บนโลกนี้ในอาชีพใดก็ตามนะครับไปไปหาทางศึกษาให้ให้ละเอียดกว่าเท่าที่เวลารายการให้ให้ท่านได้แค่นี้แต่ว่าผมเชื่อว่าท่านมีวิธีหาหาข้อมูลเรื่องที่ท่านสอนไว้อีกเยอะนะครับขอขอบพระคุณอาจารย์เกริกมากนะครับที่กรุณา
ครับ
เป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราแล้วก็ให้ความรู้ที่ที่น่าสนใจมากทีเดียวครับขอบพระคุณครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับ ก็พักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาชมช่วงสุดท้ายของรายการเจาะใจครับ
คุณค่าของบางสิ่ง คุณค่าของการค้นพบเนี่ยมันก็จะหายไป
แต่สิ่งที่ตามมาจากการสูญเสียความพิเศษอีกอย่างก็คือ
ครับ
สูญเสียความสามารถในการผิดหวังเอาอย่าว่าถึงขนาดผิดหวังเลยเอาแค่รอเนี่ย
ก็ไม่ได้แล้ว